ของขวัญจ้ะเพื่อนๆของขวัญ ดอกไม้ กระเช้าดอกไม้จ้ะ ของขวัญที่แม่ทิพย์ สอบไปขอสัญชาติได้จ้ะ บัดนี้น้องสาวแฟนเพิ่นเอามาให้นี่เนี่ยเป็นของขวัญ อยู่นี่เขาจะมักให้ของขวัญกันจั่งซี้จ้ะ เป็นกระเช้าดอกไม้ งามจ้ะแต่ว่าหั้ง มันย้วยลงมาจั่งซี้มันแนมบ่ค่อยเห็นจ้ะเพื่อนๆแนมบ่ค่อยเห็นข้างล่างเพราะว่ามันย้วยลงข้างล่างจั่งซี้ ของขวัญเพิ่นซื้อมาให้แต่ว่าแพงเลยจ้ะในกระถางหนึ่งนี่หลายบาทเติบอยู่ เพิ่นเห็นว่ามักปลูกว่าซั่นว่าเพิ่นเลยซื้อดอกไม้มาให้ ก็จะเป็นจั่งซี้ นี่จ้ะ